วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการปูพื้นยางกันนะครับ ปูพื้นยางด้วยตัวเอง อันนี้ที่เลือกมาเป็น พื้นยาง ที่มีกาวในตัว อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นกระดาษสีขาว ส่วนเวลาลอกกระดาษออกมาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นสีดำอย่างนี้ มันมีกาวในตัว สามารถติดได้เองครับ ง่ายๆ อันนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ ก่อนโควิดก็ว่าจะติดก็ยังไม่ได้ติดสักที วันนี้ก็ได้ฤกษ์มาติด ส่วนอันนี้เป็นส่วนที่ติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยงามครับ วิธีลอกก็ง่ายๆ ลอกออกมาแล้วก็มีกาวในตัวเลย สามารถติดได้เลยใช้ได้เลย แล้วก็ สามารถติดทับของเก่าได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือแค่ทำความสะอาดพื้น ปัดกวาดฝุ่นให้หมด แล้วก็ใช้ผ้าเปียกน้ำชุบ แล้วก็เช็ด รอให้มันแห้ง แล้วก็ติดได้เลยนะครับ อันนี้ก็ติดมาแล้วส่วนหนึ่งคือเกือบ 1 ใน 3ละ เดี๋ยวคงต้องติดต่อ กับกระเบื้องยางพวกนี้หาซื้อได้ไม่ยากครับ เป็นกระเบื้องยางในตัว ซื้อได้ตาม Shopee Lazada ก็มี หรืออย่างไอ้พวกโฮมโปรพวกนี้ก็มีนะครับ อันนี้ผมสั่งมาจาก Shopee ก็ทั้งห้องเนี่ยปูเบ็ดเสร็จ ประมาณ1,000อะครับ เพราะว่าจำไม่ได้แล้วแผ่นละเท่าไหร่ เพราะซื้อมานานมาก ซื้อมาตั้งแต่ก่อนโควิด อันนี้ปูแล้วเนี่ย ก็สวยงาม มันมีลายให้เลือกเยอะเลยครับ หลายร้อยลาย ฉีกออกมาเข้าด้านหลังก็เป็นกาว แล้วก็แปะติดได้เลย เพียงแต่ตอนเวลา จะติดลงไปเนี่ย เราต้องคำนวณให้ดีก่อน เพราะมันมีพวก บางที่เนี่ยเขากั้นกำแพงหรือทำกำแพงให้เราอ่ะ มันไม่ตรง มันเอียงเอียงฉะนั้นเวลาเราปูกระเบื้องยางไปมันก็จะเอียง เราต้องไม่เอียงตามเขาอะครับ คือเอาเป็นจุดศูนย์กลางห้องว่าอันไหนอะที่เราจะต้องใช้พื้นที่ที่เราเห็นตัวห้อง ตัวพื้นห้อง ก็เราก็ทำแนว ให้เป็นแนวให้มัน เสมอกันสุดเสร็จแล้วเนี่ยตรงระหว่างตรงกำแพงเนี่ยที่มันเอียงหรือมันไม่เท่ากันอ่ะเราค่อยเอาเศษเนี่ยตัดใส่ลงไป แต่อย่าลืมนะครับต้องให้มันเรียบ เสมอกันมาตรงกลางห้องไปเรื่อยๆ จนถึงกำแพงที่เบี้ยว แต่ถ้ากำแพงเราไม่เบี้ยวแล้วก็ยึดแนวกำแพงได้เลย แล้วก็ปูต่อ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 ออกมาอย่างนี้ครับ ทีเนี้ยอันนี้ กำแพงเขาเบี้ยว ก็เลยจะมีช่องว่างอย่างนี้ครับ เนี่ยกำแพงมันเบี้ยว ก็เลยมีช่องว่าง แต่ถ้ากำแพงใครไม่เบี้ยว ก็ปูได้เลย แล้วก็พยายามยึดเอาเสาใดเสาหนึ่งเป็นหลักก่อน แล้วค่อยปูไล่ออกมา ปูให้มันตรงกันตลอด ตรงกันเป็นแนวอย่างเงี้ย ปูจากขอบมาเป็นแนวตรงมาเรื่อยๆ อันนี้พอเวลากำแพงมันเบี้ยวปุ๊บมันก็จะเหลื่อมกัน ฉะนั้น อันเนี้ยทีแรกปูผิดไป แล้วก็เลยมันก็เลยเหลื่อมถ้าตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะ ถ้าเราจับแนวตรงเนี้ย แนวเนี้ย ให้ยาวแล้วให้มันเสมอกันมาเรื่อยๆเนี่ย เสร็จแล้วอ่ะไปแก้ไขตรงกำแพงเอาว่าตัวกำแพงเนี่ยมันมีช่องก็ตัดลงไปอุดได้ อันนี้พลาดไปละ เดี๋ยว ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คงจะมีประสบการณ์แล้วเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งก็ปูให้มันดีขึ้น ก็เดี๋ยวปูเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันอีกทีนะครับว่ามันเป็นยังไง ลืมบอกไปนิดนึงเวลาฉีกกระดาษด้านหลังเนี่ยครับมันเป็นกาวในตัวเวลาฉีกกระดาษด้านหลังเนี่ยให้ระวังนิดนึง ถ้ามันเกิดมันขาดหรือ มันมีเศษที่มันแกะไม่ออกเนี่ยติดค้างอยู่เนี่ย เวลาแกะมันจะยากหน่อยเพราะมันมีกาวในตัว วิธีแกะง่ายๆก็คือ ที่ใช้นะเอาเท้าเนี่ยกั้นด้านหลังไว้ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอามือฉีกจากด้านบนลงไป พอดีแผ่นนี้มันมีลูกศรให้ฉีกทางไหนทางไหนไม่แน่ใจว่าอันอื่นมันจะมีไหมเนี่ยแล้วก็สามารถฉีกลงได้เลยเพราะว่าเราเอาขากั้นเอาไว้มันก็จะได้ไม่เลื่อน นี่นะครับหลังจากตะกี้ ตอนนี้ห่างไปประมาณ10กว่านาทีจาก พื้นตะกี้เนี่ยครับนี่ครับปูประมาณได้10กว่าแผ่นใช้เวลาประมาณ10กว่านาที ห้องนึงอ่ะก็ใช้เวลาประมาณวันหนึ่งห้องนึงก็เสร็จนะครับไม่น่านาน อันนี้ปูง่าย อันนี้เดี๋ยวก็จะปูไล่ไปเรื่อยๆจนเสร็จ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปที่ ปูพื้นยางด้วยตัวเอง